สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับเข้ามาชม EP ีก่อนหน้ากันได้เลยนะครับมีให้เลือกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามกันด้วยครับติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 065-647-1377ครับปดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพดล้านพระ .com กดซับะไครกดติดตาม,ต,ต,ามติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับหากพบว่าเกครับยินดีคืนเงินแน่นอนครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเรามาชมกันเลยครับไม่ทราบชื่อนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อร้านพระ .com 0656471377สำหรับนะครับท่านไหนดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับมีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจสามารถติดต่อ0656471377นะครับหรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมช่องร้านพระ .com นะครับ มีพระเหรียญนะครับพระผงนะครับเนื้อว่านนะครับพระบูชาพระพุทธรูปนะครับมาให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับสำหรวันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ065ครับ6471377นะครับหรือติดต่อใต้คอมมิ์นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ